สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม วันนี้ คือผมไม่ได้มาชี้แนวทางนะ อันนี้ผมมาเตือน สำหรับคนที่ยังหลงมัวเมาอยู่กับ ไอ้สิ่งของเหล่านี้ คือชีวิตผมผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเอาง่ายๆว่าการพนันหรือแทบจะทุกสิ่งทุกอย่าง ผมผ่านมาหมด และทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่ จะโกงไม่ได้ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถโกงได้หมด อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไอ้ตัวนี้คือผมแกะมาใหม่ๆเลยนะ แกะมาใหม่ๆ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย อ่า เนี่ย ตัวเนี้ย มันก็จะเรียงอยู่ มันจะเรียงเป็นชุดสี่อย่างนี้เลย คราวนี้ ทำไมถึงค่อยบอกว่า การที่เราจะโกง หรือว่าการที่คนอื่นเขาจะโกง อย่างเช่น อ่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ง่ายๆ เนี่ย ตัวนี้อยู่ข้างบน วางลงไปปั๊บแค่นี้ แค่เวลาเขาจะจ่ายอ่ะ เขาจะยกมือขึ้นมาแค่นี้ เขาก็เปลี่ยนได้ละ เนี่ย แค่นี้ เขาก็เปลี่ยนได้ นั่นแหละ ดังนั้นมัน มันไม่มีอะไรที่แบบ มันจะ บาง บางคนบอกว่า มันดูง่าย มันก็จริง แต่ผม คนที่จ้องจับผิดกับคนจ้องจะโกงอ่ะ คือคนที่เขา จะโกงจริงๆอ่ะ เขาทำยังไงเขาก็ทำได้ เนี่ย อย่างผมอ่ะ อ่ะ อันนี้ผมทำต้องการทำให้ดู เนี่ย ฮะ มือเดียวเนี่ย ต้องสามารถสับได้ แล้วคราวนี้ บางคนบอกว่า แหงนอย่างนั้นมันก็ทำได้เนี่ย ผมจับพลิก พลิกแค่นี้ พลิกข้อมาไง ผมก็กลับได้เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ก็คืออันนี้เป็นพื้นฐานเบสิก เราต้องสามารถกลับในมือเดียวได้ คราวนี้ อ่า อย่างเช่นตัวนี้ผมต้องการจะเอาตัวนี้ขึ้นมา อ่า ผมวางใส่ให้ดูเนี่ย เห็นเห็นเนี่ย วางไว้ข้างบนเนี่ย คราวนี้ อ่า ผมจะกรีดให้ดู บางคนบอกว่ากรีดไม่ได้ คือมันสามารถทำได้ทุกสเต็ป ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายล่างจ่ายบน การดึงบนดึงล่าง หรือว่าจะ อ่า ผมกรีดให้ดูนะ หนึ่งที บางคนบอกว่ากรีดไม่แตก เป็นไปไม่ได้ การกรีดอะแตกที่สุดแล้ว อ่า กรีดหนึ่งที เดี๋ยวผมกรีดให้ดูอีกสักทีหนึ่ง เดี๋ยวจะว่าไม่แตก อ่านี่กรีดสองทีนะ มันไม่ค่อยแตกดี เมื่อก่อนนี้ ผมใน ในวงการนี้ผมเล่นทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผม พูดง่ายๆผมวางมือมาน่าจะได้ประมาณสักสิบกว่า สิบกว่าปีละที่ผมไม่ไม่จับไม่ ไม่เข้าสู่วงการพวกนี้ที่ผมไม่ไม่เล่น แต่ก็ไม่ใช่ว่าเลิกนะ แต่ถ้าถึงคราวที่แบบ เขาไม่มีจริงๆถึงยามจำเป็นจริงๆผมไม่ค่อยจะเล่นแต่ถ้าแบบเล่นกันตาสีตาสาผมไม่ค่อยอยากไปเล่นหรอก สงสารเขาเพราะอะไร เพราะการที่เล่นอ่ะถ้าเราคิดว่าเราเล่นแล้วเราไม่โกงอ่ะมันไม่มีหรอก ก็คือ การเล่นมันจะต้องโกงทุกคนนั่นแหละ ดังนั้น เขาถึงค่อยบอกว่า มันการพนันทุกชนิดไม่มีที่จะไม่โกง โดยเฉพาะคนที่ไปเล่นพวกบาคาลงบาคาร่าอ่าอย่างตอนนี้ ตอนนี้ผมกรีดนะ ผม ที่หนึ่งที่สอง อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวประธานอภัยอ่ะ เนี่ยที่หนึ่งที่สอง ที่สาม ที่หนึ่งที่สองที่สามนี่ไอตัวที่ผมให้ดูมันจะตกขานี้ คือ แยกเขาเรียกแยกหรือ เจ สองตัวนี่เห็นไหม นี่ เห็นเห็นอย่างเงี้ย ก็คือบางคนบอกว่า มันเป็นอะไรที่แบบ ง่ายเกิน อ่ะเนี่ย ผมจะให้ดูสามตัวเนี่ย ผมจะวางให้ดูเห็นเห็นเนี่ยวางข้างบนเนี่ย แล้วผมก็จะกรีด บางคนบอกว่าไม่ตัด มันก็ได้อยู่ดี อ่า เนี่ยผมกรีดให้ดู จะตัดหรือไม่ตัดมันก็เหมือนเดิมเพราะอะไร เพราะตัดได้มันก็ตีลังกากลับมาได้ ผมกรีดไปครั้งแรกอ่าเดี๋ยวผมจะกรีดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ สองใบ คราวนี้บางคนบอกว่าเท่านั้นขาเท่านี้ขา มันไม่จำเป็น ต่อให้กี่ขาได้ก็ช่างกี่คนก็เล่นได้ก็ช่างเนี่ยอย่างตอนนี้ ถ้าผมจ่ายหนึ่ง สองสาม สี่นี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ นี่ตกที่นี่เลยสามใบเลยนี่เดี๋ยวให้ดูไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อนี่เห็นไหม นั่นแหละ มันไม่มีหรอกที่จะโกงไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันโกงได้ หรือว่าเนี่ยเนี่ยผมให้ดูเนี่ยนี่โพดำนะ อ่าเนี่ย ผมวางใส่ไปเนี่ย ผมยื่นกลับยื่นไปปั๊บอ่ะผมแค่ผมยกขึ้นมาผมทำท่าจะจ่ายเนี่ยแค่นี้ผมยกขึ้นมาปั๊บเนี่ยแค่นี้มันก็เปลี่ยนเพราะอะไร เพราะ ทุกอาริยาบถของการเล่นมันสามารถเปลี่ยนได้ อย่างเช่นบางคนบอกว่าเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดู นี่ เดี๋ยวผมคว่ำลงนะเนี่ย เขาเรียกไอ้ตัวนี้มันง่ายนี่ อย่างเงี้ย เปลี่ยนปั๊บ นี่ ไงมันเปลี่ยนง่ายมันเปลี่ยนได้ทุกอย่างนั่นแหละ บางคนบอกว่า ถ้ามันทำได้ขนาดนั้นมันทำไมไม่ไปเล่นทำไมไม่ไปโกง คือผมได้มีโอกาสได้ ผ่านชีวิตผ่านประสบการณ์มาหลายแบบหลายสิ่งหลายอย่าง ผมก็เลยทำให้แบบ เบื่อหน่าย พอเบื่อหน่ายปั๊บผมก็เลย เฉยๆ พูดถึงว่าโกงได้ไหมมันโกงได้แต่เพียงแค่ว่าเนี่ยอย่างตัวนี้อ่ะเนี่ย นี่ตัวนี้ เป้าหมายผมตั้งไว้แค่นี้ปั๊บผมวางใส่เนี่ย ก็คือบางคนบอกว่าทำได้เฉพาะกรีดเหรอ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ทำได้ เนี่ยอ่า
เอ้ย
ก็คือถ้าเราเข้าใจเขาเรียกวงโคจรหรือ
ร้อน
ถ้าพูดง่ายๆว่า วัฏจักรของการสร้างวงโคจรอ่ะ เราทำยังไงก็ทำได้ คือคนที่เขาจะเป็นเซียนได้เขาต้องเข้าใจหลักการของวงโคจรบางคนบอกว่า มีวิชาอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่เป็นวิชาอะไร มันเป็นเพียงแค่หลักวิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างตัวเนี้ยหนึ่งสองเนี่ย อ่ากล้องอาจจะมองไม่เห็นอ่านี่ นี่ไอตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูเนี่ยฮะด้านหลังก็คือแปด นี่ น่ะมันทำได้หมดแหละมันขึ้นอยู่ที่ว่า ขนาดอันนี้ มันเห็นเห็นนะ แล้วบางคนน่ะที่ไปเล่นพวกบาคาร่าพวก การพนันออนไลน์อย่าไปหวังว่าจะได้กินอ่ะผมจะบอกให้ ขนาดที่เห็นตอนหน้าเนี่ยมันยังไม่ได้กินนับภาษาอะไรเขาของไม่เห็น อ่าเนี่ย ผมจับมาผมกรีดหลับผมหลับตากรีดลงไปเนี่ย บางคนไม่รู้ว่าผมจะเอาอะไรเนี่ย อ่าอย่างผมกรีดลงไปผมดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นตัวหนึ่งเห็นไหมนี่อีกตัวหนึ่งผมดึงขึ้นมาเป้าหมายผม
ไหนลูกผักผักแม่ผักแม่อย่าเล่น
เวลาผมสับไปเนี่ยอ่าผมสับสับสับ
เล่น อืมผักผักแม่ไปกินน้ำพริก
เวลาผมสับขึ้นมาผมก็ดูแล้วเป้าหมายผมจะเอาตัวไหน
โอ้โหไหนดูสิเก่งแม่ล้างผักก่อนเนาะ
เขาก็จะ คือมันมีกลยุทธ์ทุกวิธีในการที่จะสร้างเป้าหมายการที่จะเล็งเป้าหมาย
แม่ล้างผักก่อนเนาะเดี๋ยวแม่พาไปเดี๋ยวแม่พาไปไปไป ไป ไปฉี่ลูกไปฉี่
ดังนั้น ทางที่ดีคือไอ้
ฉี่นะลูก
ของพวกนี้ผมไม่ได้สอนนะ
แม่ล้างผักจิ้มน้ำพริก
เพียงแค่ผมเอาแสดงให้ดู
จิ้มน้ำพริกกิน
อ่าแสดงให้ดูว่า มันมีอยู่จริง จะได้ไม่ต้องผ่านไปหลงมัวเมา
แม่ล้างไว้ก่อน ล้างไว้ก่อนล้างใส่ถุงไว้ก่อน
ไม่ว่าจะเป็น
อะไรจะกินก็กิน
ทุกชนิด ของเขาเรียกของการพนันเนี่ยไม่มีที่จะโกงไม่ได้
ไป
ทุกชนิดโกงได้หมด และไอ้วิชาความรู้ในหัวผมเนี่ย
ล้างก่อนนะ
ผมบอกตรงๆเลยผมไม่ถ่ายทอด
คนเก่ง
แม้แต่น้องน้อง
ไปแม่ไปล้างก่อน
เรียกพี่น้องผมแท้ๆผมก็ไม่ถ่ายทอด เพราะ ผมถือว่าเอาไปมันไม่มีใครเอาไปทำในแนวทางที่ดีหรอกส่วนมากมันรู้ไปมันเอาไปโกงกินเขา ไอ้คนที่โกงกินเขาหรือว่าไอ้คนที่ได้มาด้วยคำสาปคำแช่งเขาอ่ะ มัน ผมบอกตรงๆเลยว่ามันไม่มันไม่มีทางเจริญหรอก อ่าเนี่ย หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวให้ดู
นี่
ดูจุด
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะเห็นเห็นเนี่ยไอ้จุดที่ผมให้ดูเมื่อกี้ด้านหลังก็เก้านะฮะ นะง่ายของพวกนี้ มันเป็นเขาเรียก วงโคจรของมันก็เหมือนกับอ่ะเนี่ย ทำไม เนี่ยผมวางเข้าไปปั๊บเนี่ยคอยดูนะผมจะปิดปิดลงไปปั๊บ แล้วเขาจะจับอ่าเขาจะจับอย่างเจ้ามือเจ้ามือมีมีสิทธิ์ได้เปรียบอ่าเนี่ยเป็นสิบ ความลงมาปั๊บ จากสิบเป็นอะไร แค่นี้จากสิบเป็นเก้าเปลี่ยนยังไงนั่นเนี่ยมันมีวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนได้เยอะ ก็เหมือนอันเนี้ย จับมาดูเงี้ยอ่าเห็นเห็นอยู่แล้วว่าคืออะไร แต่เผอิญ ผมเป็นเจ้าผมทำยังไงอืมเนี่ย เนี่ยตอนแรกขึ้นมาอย่างนี้นะอ่าผมจับขึ้นมาปั๊บ พอผมรู้แล้ว ผมจะเอา เก้ากับแยก แต่เผอิญ ผมทำยังไงนี่ แปดแค่นี้ มันมีวิธีการเยอะ พวกนี้แต่เพียงแค่ว่า อันนี้ผมทำให้ดูเพื่อที่จะให้เห็นเพื่อที่จะให้รู้แต่ถ้าเล่นจริงๆอ่ะ ผมเล่นเลยร้อยทั้งร้อยดูผมไม่ทันหรอก เพราะอะไรคนที่ คนที่จ้องที่จะ โกงกับคนที่จ้องที่จะจับผิด แต่ส่วนมากคนบางคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่าอย่างผมจับมือเดียวเนี่ย ใครหารู้ไหมว่าผมเปลี่ยนอะไรเงี้ยอ่าเปลี่ยนมือเดียวเนี่ย อ่าตัวเนี้ยอยู่ข้างบนเนี่ยอ่ะ ผมวางปั๊บเนี่ยมือเดียวนะเนี่ยให้ดูเห็นเห็นเนี่ย เนี่ย วางปั๊บแค่เนี้ย ผมยกมือขึ้นมาแค่เนี้ย แค่ว่าจะจ่ายเนี่ยแต่ตามที่จริงผมดึงไอ้ตัวเนี้ยลงล่างได้อย่างเงี้ยอ่ะผมจับปั๊บเนี่ย นี่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เห็นไหม เพราะอะไรเพราะผมดึงลงมาไว้ข้างล่างแล้ว นั่นแหละวิธีการกลอุบายพวกนี้เยอะ ดังนั้นก็พากัน คิดพิจารณากันเอาก็ อย่าไปสนจิตสนใจเห็นทุกวันที่ผมเห็นไอ้พวกเว็บ การพนันนู่นนี่นั่น บอกว่ามีเซียนอย่างนู้นเซียนอย่างนี้ ผมอะผ่านมาทุกอย่าง ถ้ามันเซียนจริงอะ มันไปเล่นเองแล้ว เพราะอะไร ต่อให้มันได้มาวันละพันวันละหมื่นมันก็มีอันชิบหายไปอยู่ดีแหละของพวกนี้อ่ะยังไงแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมสวัสดี